เรามาประชุมกันต่างจังหวัด พี่น้องฟังให้ดีนะ เราเนี่ยมาประชุมกันต่างจังหวัด ต่างคนก็ต่างมา มาจากปัตตานีก็มีห้าหกคน จากยะลาก็มีห้าหกคน จากนาราก็มีห้าหกคนจากสงขลาก็มีห้าหกคนนี่สมมุตินะครับ อ่าจาก จากสตูลก็มีห้าหกคนจากพัทลุงก็มีห้าหกคน อ่า จากนครก็มีห้าหกคนจากกระบี่ก็มีห้าหกคนจากพังงาก็มีห้าหกคนจากภูเก็ตก็มีห้าหกคนอ่าจากชุมพรก็มีห้าหกคน แต่ละจังหวัดห้าหกคนหรือสี่ห้าคนเจ็ดแปดคนก็แล้วแต่ มารวมแห่งเดียวกัน อ่าที่ประชุมประชุมตรงไหนลูกไปประชุมกรุงเทพ อ่า ทีนี้ประเด็นคำถามก็คือ จำนวนคนประชุมนั้น ก็เกินห้าหกสิบคน ชายล้วนๆ ถามว่า เราจะร่วม กันทำวันศุกร์ ในสถานที่ประชุมนั้นน่ะด้วยกันพวกเราที่มาต่างจังหวัดด้วยกันเนี่ยได้ไหม เข้าใจคำถามนะครับพี่น้อง อ่าคงไม่ซับซ้อนนะครับ จังหวัดนู้นห้าหกคนเจ็ดแปดคนหรือสามสี่คนแต่มารวมกันแห่งหนึ่ง และทีนี้ ประชุมอาจวันแรกไม่ตรงกับวันศุกร์แต่พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เป็นวันศุกร์ และทีนี้จะรวมทำวันศุกร์ด้วยกันเพราะจำนวนครบนี่ เกินห้าหกสิบด้วยซ้ำไปแล้ว อ่าทำห้องโถงนี่แหละอ่าทำทำละหมาดวันศุกร์ทำว่าได้ไหม พี่น้องครับ ที่เขาถามเนี่ย ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเขาเป็นตัวอิหมัม และเขาก็ มีหน้าที่อย่างอื่นอีก อ่า คือเขาถาม เขาประสบกับตัวเอง ซึ่งมีคนที่ มีตำแหน่ง ด้านศาสนาเนี่ย สูงกว่าเขาอีก เขาบอกให้ละหมาดวันศุกร์ ละหมาดวันศุกร์ตรงนั้นแหละ เขาก็เลยเอะใจเอ๊ะมันได้เหรอ เข้าใจนะครับพี่น้องคงเข้าใจนะ พี่น้องครับพูดกันตรงไปตรงมา ไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้องกดเพื่อนและไม่ต้องยกเพื่อน ตรงไปตรงมา ชารัตวาญิบละหมาดวันศุกร์ และจะนับกับคนนั้น ก็ต่อเมื่อคนนั้นเป็นมุสเตาเต็น ใช่ไหมล่ะ และถามว่าที่มาจากนู้นจังหวัดนู้นห้าหกคนจังหวัดนั้นสามสี่คนจังหวัดนู้นห้าหกคนถามว่ามุสตาเตนไหมล่ะ ไม่ใช่มุสตาเตนอ้าวแล้วไม่ใช่มุสตาเตนหรือคนคุณเรียนมาจากไหนตามมาสุขล่ะ นี่แหละครับพี่น้อง แค่ได้ร้อยกว่าหน่วยกิตเรียนมาก็ได้ตำแหน่งสูงเสียหายหมดศาสนา พูดในสิ่งที่ตัวเองเรียนสิพูดในสิ่งที่ตัวเองชัดดิ ไม่ทันจะรู้เรื่องไม่ทันจะชัด แต่ก็พูดแล้วดีนะที่วันนั้นมีคนค้านนะ นั่นก็เกือบจะ อ่าเกือบจะทะเลาะ อ่าพอไปไม่รอดอ้างว่าต้องตามผู้นำและผู้นำจะเฮ่อย่างนั้นตามได้เหรอ ลาตออะตะลิมะซิยะติลคอลิก ไม่มีการตามไม่มีการตออัต ด้วยการทรยศอัลลอฮ์ หมายถึงท่านนำในหนทางที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนา ไม่วาญิบต้องตาม เนี่ยคือความมักง่าย อ่า ต่อให้คนที่มาประชุม ขึ้นรถ ไปละหมาดที่มัสยิด นู่นจะหนึ่งกิโลจากนี้สองกิโลหรือสามกิโลหรือสี่กิโลก็แล้วแต่ ก็จะนับจำนวนคนเหล่านี้ไม่ได้แค่ซก วันศุกร์ของเขาเท่านั้นนะถ้าสาระรุกลครบ จะนับเขาได้ไหมไม่ได้ อย่าลืมว่าคนที่จะถูกนับเป็นอะห์ลิจุมอะห์จะต้องมุสตาติน ไอ้นี่เพื่อนมาต่างจังหวัดมาประชุม คนที่พูดนะนะบอกให้ทำนะมันยันโยหรือเปล่า หรือยันใบท่อมหรือเปล่า นี่แหละครับพี่น้อง การจัดแต่งตั้งคนที่ไม่มีความรู้มาอยู่ฝ่ายวิชาการมันเสียหายอย่างนี้แหละ เนี่ยมัวแต่เอาพรรคเอาพวกอย่างเงี้ย ทั้งที่คนที่มีความรู้กว่ากว่าคนระดับนี้กะเอหมด แต่ไม่ตั้งไม่ใช่พรรคไม่ใช่พวก มันอยู่กันอย่างนี้ไปเวลาพูดต้องตามกุรอานพี่น้องต้องตามหะดีษพี่น้อง อะไรชาติน่าเอ็นดูไอ้กุรอานหะดีษปลายลิ้นมากินอย่างเดียวนั่นแหละ โอ้น่ากลัวน่ากลัวจริงๆแต่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดา พูดออกมาเออพวกเราเนี่ย ทำมาสุขที่นี้แหละ ไม่ต้องไปที่ไหนละอ่าไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้อง อ่าไม่ต้องขี่รถอยู่อ่า ถ้าชาวบ้าน ไม่ว่าชาวบ้านเขาไม่รู้ แต่นี่ตำแหน่งซะใหญ่โต มา แต่มาพูดคำโง่ๆออกมา อัลลอฮุอักบัร เราพอเขาพอเขาถามเราย้ำ จริงนะจนไม่ใช่ขี้หกนะ แกว่าเอาแล้วก็จะหกใส่จริงแล้วก็เจอกับตัวเอง และแกบอกชื่อคนด้วยแล้วนะแต่ผมก็สงวนนะ เดี๋ยวจะหาว่าประจานเขาเราไม่เอาอะไรเรื่องประจานเพื่อนเราไม่เอา เราตอบเรื่องฮุกกลมนะครับ อ่าฮุกกลมว่ายังไงเราก็ตอบอย่างนั้น อ่า หรือว่า ซอ นับได้ คนนั้นไม่ต้องมุสตาติน มาประชุมรวมกันแล้วก็ละหมาดวันศุกร์ได้ อ่า คุณเอากีตาร์ให้ผมเลดิ <laughs> อ่า นั่นด้วยสาเหตุอย่างไงที่ผ่านมาฟัตวามั่วมามากแล้วเพราะอะไรล่ะ คือไม่ทันจะเข้าใจเรียนน้อยเกินไป คือมันไม่สมกับตำแหน่งที่ได้ ถ้าอยู่อีกฝ่ายหนึ่งแผนกหนึ่งว่าไปอย่าง อยู่ฝ่ายวิชาการอ่า จะน่าดูจริงๆ อ่า อ่าสรุปแล้วนั่นนะเราจะมารวมกันทำวันศุกร์อย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะไม่ใช่มุสตาเตนไม่มีใครมุสตาเตนสักคนหนึ่งในนั้น อ่าถ้าเราอยากจะทำอยากจะทำละวันศุกร์ วันศุกร์ในวันนั้นก็ไปหามัสยิดใกล้ๆนะ อันนั้นแค่ซอตัวเราหรอกแต่รูกุลสารัตครบจะมานับเราด้วยไม่ได้ ต่อตำแหน่งเราใหญ่โตมันก็ไม่ได้เราคนเดินทางล่ะ อ่า ไม่ใช่มุสตาเตน อ่าแค่คนมุมเก่งมุมเก่งนี่ ทำงานอยู่ที่นั่นมาหลายปีเช่าบ้านอยู่ตรงนั้นในกอริยอนั้นยังจะนับไม่ได้ที่ เพราะแค่มูเกมไม่ใช่มุสตาเตนล่ะ อ่าไอ้นี่คนซาเฟก บอกจะให้รวมกันทำวันศุกร์ อัลลบัดซี่จริงๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่ใกล้เกียมัตแล้วจริงๆ